สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Mod วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดงานศิลปะบนท้องถนน ที่มีชื่อว่า Pagani Huayra Codalunga รถไฮเปอร์คาร์ที่ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่เป็นผลงานศิลป์ที่ขับเคลื่อนได้จริงปากานีสร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมาจำนวนจำกัดแค่ 5 คันทั่วโลก เพื่อแสดงความเคารพต่อรถแข่งคลาสสิกในยุค 60S ที่มีดีไซน์แบบ Long Tail หรือท้ายยาวนั่นเอง เพียงแค่แรกเห็นก็ยากจะละสายตาตัวรถยาวเรียบลื่นไหลเหมือนสายลมที่พัดผ่านเส้นสายทุกอย่างไม่มีความคมไม่มีขอบตัดมีแต่ความโค้งมนที่ดูนุ่มนวลอย่างมีเสน่ห์กระจังหน้าแบบ Pagani Huayra ที่เราคุ้นเคยยังคงอยู่แต่ได้รับการปรับให้เพรียวบางและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้ายาวเป็นพิเศษพร้อมช่องระบายอากาศที่ซ่อนกลไกแอโรไดนามิกไว้อย่างแยบยลไฟหน้าแบบ LED ที่มีดีไซน์เฉพาะตัวของ Huayra ยังสร้างความรู้สึกดุดันได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้างความยาวของตัวถังที่เพิ่มขึ้นถึง 360 มิลลิเมตรทำให้เห็นสัดส่วนที่สมดุลแต่ทรงพลัง ล้อแม็กขนาดใหญ่ลายพิเศษเฉพาะรุ่นให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและหรูหราในคราวเดียวกัน ด้านท้ายคือไฮไลท์ที่แท้จริงท่อไอเสียไทเทเนียม 4 ท่อวางเรียงตรงกลางพร้อมเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ของปากานีเสริมด้วย diffuser ขนาดใหญ่และสปอยเลอร์ที่ซ่อนกลไก active ไว้ภายใน ช่วยเพิ่มแรงกดและการทรงตัวในความเร็วสูง ใต้ฝากระโปรงหลังคือขุมพลัง V12 ขนาด 6.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่พัฒนาโดย AMG มอบพละกำลังกว่า 829 แรงม้าพร้อมแรงบิด 1,100 นิวตันเมตร ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขโชว์ แต่ให้การตอบสนองที่รุนแรงและเร้าใจในทุกจังหวะของคันเร่ง รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 350 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับไฮเปอร์คาร์ที่แท้จริง ตัวถังสร้างจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูงแบบโมโนคออก น้ำหนักเบาเพียง 1,280 กิโลกรัมทำให้มีอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าที่น่าทึ่ง เกียร์แบบ 7 สปีด sequential ทำงานได้อย่างแม่นยำฉับไวการควบคุมพวงมาลัยและระบบช่วงล่างให้ความรู้สึกที่แน่น หนึบและเชื่อมั่นได้แม้ในความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกที่มีประสิทธิภาพสูงและทนความร้อนได้เยี่ยมทำให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้สามารถหยุดได้ในระยะสั้นอย่างปลอดภัย ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็นปากานี่อย่างแท้จริงทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นด้วยมือ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้เย็บลวดลายพิเศษ ชิ้นส่วนอลูมิเนียมขัดเงาหรือแม้แต่เกียร์ที่เผยให้เห็นกลไกทำงานอย่างเปิดเผย หน้าจอแสดงผลยังคงกลิ่นอายความคลาสสิก ด้วยมาตรวัดอนาล็อกที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว คอนโซลกลางตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ที่เน้นความหรูหราแบบสปอร์ต เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้โอบรับร่างกายได้ดีแม้ในจังหวะการขับขี่ที่รุนแรง Pagani Huayra Codalunga ไม่ใช่รถที่ใครจะมีได้ง่ายง่ายเพราะมีเพียง 5 คันในโลกและแต่ละคันถูกออกแบบเฉพาะตามความต้องการของเจ้าของ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือศิลปะที่ขับได้จริง คือผลงานระดับ masterpiece ที่ผสมผสานความงาม ความเร็วและนวัตกรรมไว้อย่างไร้ที่ติ ขอบคุณที่รับชมการรีวิววันนี้ผ่านช่อง Auto Mod ถ้าคุณชื่นชอบความหรูหราความเร็วและรายละเอียดระดับประณีตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถซูเปอร์คาร์ระดับโลกอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ หากคุณต้องการเพิ่มเติมเช่นชื่อคลิป YouTube คำอธิบาย หัวข้อย่อยหรือแฮชแท็กโปรดแจ้งได้เลยครับ